สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอา เอฟ ซี ทุกท่านครับผม บุญผลาก็ได้มีโอกาสมาที่ร้านอาหารทะเลสดๆเนาะพี่น้องมื้อนี้ครับผม แล้วก็มีอาหารอีสานหลากหลายมากมายครับผม บุญผลาก็ถือว่าโชคดีครับมื้อนี้ครับ ของวันที่หนึ่งพฤศจิกาแล้วร้านเพิ่งเปิดครับผม เปิดเป็นวันแรกและปฐมฤกษ์ครับผม แล้วก็มีเจ้ามือเจ้าภาพที่จะเลี้ยงครับ คุณยามุนีนพรัตน์เนาะครับเนาะเจใหญ่เราเราว่าจะเลี้ยงบุญผลากับเจ๊จินดาเป็นร้านน้องของเจ๊จินดาครับผม อยากจะบอกผู้ที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่าญาติพี่น้องครับผม สวัสดีครับเจ๊จินดา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
มื้อนี้ก็เจ๊จินดาก็ได้มาซอยน้องสาวเปิดร้านเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
เพิ่นเปิดร้านใหม่มื้อแรกค่ะ
ครับถือว่าปฐมฤกษ์
คือ แม่น
เจ๊จินดาไหม
คือว่ามื้อนี้เปิดคำชะโนดเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
คือว่ามื้อนี้เปิดคำชะโนดแล้วก็น้องสาวเพิ่นก็ได้เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวมาลาไก่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม
พร้อมทั้งข้าวขาหมูและตำบักหุ่งสั่งได้ทุกแบบค่ะพี่น้อง
ครับ
แล้วก็พวกทั้งอ่าอาหารทะเลนะคะเนาะ
ครับ
ลวกยำเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ขอเรียนเชิญเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใดมากะสักการะบูชาเจ้าปู่เจ้าย่า
ครับผม
อยู่เวียงวังคำชะโนดแล้วว่า
ครับ
ได้มาแวะชิมได้เนาะค่ะเนาะตะกี้แต่ก่อนนี่เพิ่นตั้งอ่าร้านเก่าร้านเดิมเพิ่นตั้ง
เป็น บายซี
ร้านบาสีห้าห้าค่ะ
อ่าครับ
แล้วนี่เจ้าของเก่าเพิ่นน่ะ ได้ย้ายไปอยู่บ้านเก่าบ้านเพิ่นเนาะ
ครับผม
แล้วที่นี่น้องเพิ่นก็เลยได้มาเปิดร้านอาหารเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ถ้าผู้ใดหิวข้าวหิวน้ำมาเรียนเชิญเนาะค่ะเนาะแวะชิมได้
คือทางทางทางนี้คือไปโรงโรงพยาบาลบ้านดุง
จ้าถ้ามีไปโรงพยาบาลบ้านดุงค่ะ
ครับผม
แล้วก็ฟังตรงข้ามกับอ่า
ฟังตรงข้าม
แผ่นหลังคาเหล็กเนาะค่ะเนาะ
ครับผมไป
อีสานก่อสร้างค่ะ
ตรงนั้นคือบิ๊กมาร์ท
ตรงนั้นคือบิ๊กมาร์ทค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีลานจอดรถพร้อมค่ะ
ตรงไปหันกับเป็นเป็นเป็นบิ๊กซี่เนาะครับผมปตทบิ๊กซี่ครับผม
จ้า ขอเรียนเชิญเนาะค่ะเนาะ
ครับหาบ่ยากครับ
แล้วก็ นี่
ครับ
กุ้งสด
ครับผม
สั่งได้เลยค่ะ
ครับผม
นะคะ
ครับ
ขอเรียนเชิญเนาะค่ะเนาะมาซิมได้แล้วก็ตีได้เนาะค่ะเพราะว่าร้านเพิ่นเพิ่งเปิดใหม่เนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับ
แล้วก็จะมีตำบะกุ้งตำซั่วตำมั่วค่ะ นี่จะแซ่บๆเนาะค่ะ
เออ ครับ
แล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ
ทีนี้ข้าวขาหมูเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ครับผม
อ่าเรียนเชิญเนาะค่ะเนาะถ้าผู้ใด
ครับผม
เอฟ ซี จินดาได้ผ่านมาแถวนี้ มาแซ่บนำกันค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮาต้องรวยนำกันค่ะถือเลขแน่นอนค่ะ
ครับผม ครับผม
สาธุเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
จ้า เดี๋ยวอาหารน่ะสิแซ่บหรือสิรสจัดขนาดไหนหรือว่าสิแซ่บคือเจ๊จินดาใส่สุดแดงนี่กาเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมครับ
จ้า แล้วก็มีเรื่องความปลอดภัยตรวจโควิดพร้อมค่ะพี่น้องมาฮอดแล้วเฮาก็ล้างมือซะก่อนพี่น้องเสร็จแล้วก็ตรวจอุณหภูมิเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเพิ่นบ่ทันละเสียบแบตเนาะเพราะว่ายังบ่ทันมีลูกค้าเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับ ครับผม
จ้า
ครับผม
แล้วก็มีลงซื้อพร้อมเนาะค่ะเนาะ
ครับครับ ครับผม
จ้า ร้านจอดรถจะมีค่ะ
มาเยี่ยม ครับผม
ง่ายๆสบายค่ะพี่น้อง
ครับ
แปดซิมเนาะค่ะเนาะบ่แซ่บจังไหนตีแม่ค้าได้พี่น้อง <laughs> จ้า
ครับ
อีสานก่อสร้างค่ะ
ครับผม
ฟังตรงข้ามกับอีสานก่อสร้างค่ะ จ้า อันเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วมาแซ่บน้ำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะสาธุค่ะรวยๆจ้า
ครับ
กับกูผ้านางมันบ่นางน่ะ
ไปฮอดต้นเรือบ่นั่งมาเจ้น เบิ่งเลขตัวบ่หัน
คือว่า
ตำกุ้งสดบ่เนี่ย
กุ้งพี่น้อง กุ้งโตเป็นๆนี่พี่น้องอ้าม
พี่น้อง กินรับโซกพี่น้อง
นี่แหละค่ะ เอากินรับซวกมาเหนียว
กินรับโซก ตำกุ้งสด อืม มะละ นี่อย่างมันเชียงคำ
บักพริกต้องกินหลายๆพี่น้อง บักพริกกระเทียม ช่วงนี้มันช่วงโควิด บ่ต้องปอกเลยพี่น้องเป็นไรโรคอยู่ในท้อง
มะละพร้อมพี่น้อง
แม่นแต่เขาจักหน่อยกินบักพริกพี่น้อง หมูยังบ่ต้องใส่ใส่น้ำหลัง เลมาโดยตรงค่ะ มานะคะพี่น้อง มีฮอดกุ้งย่างพี่น้อง กุ้งแม่ไข่ อันที่มันโตอ้วนคือไงกินดาเนี่ยแม่ <laughs> พี่น้องคนน่ะ เออค่ะ มีฮอดไข่พี่น้องคนน่ะ มานะคะเด้อ สั่งได้ค่ะ มีฮอดไข่พี่น้องรักกินไข่
หลังจากนี้ก็จะเดินทางต่อครับพี่น้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่สวัสดีครับ